คลิปนี้จะมาเปรียบเทียบข้อแตกต่างนะครับระหว่าง Gimbal A หก กับ Gimbal N หก นะครับตัว N หก นี้เป็นตัวท็อปตัวใหม่ที่เข้ามานะครับสูงกว่าตัว A หก โดยสิ่งที่แตกต่างกันนะครับเป็นสีขาวนะครับส่วน A หก จะเป็นสีดำสเปคอื่นๆจะเหมือนกันเลยนะครับเขาจะมีระบบปรับหน้าจออัตโนมัติอะไรเหมือน A หก เป๊ะเลยนะครับแต่สิ่งที่แตกต่างและเหนือกว่า A หก นะครับจะมีด้วยกัน สี่ อย่างนะครับอย่างแรกนะครับเขาจะมาด้วยระบบ WhaleOS ที่เป็นระบบ Android สิบสาม นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับของ A หก เนี่ยยังเป็น Android สิบเอ็ด อยู่ ซึ่ง WhaleOS จะทำงานเสถียรกว่าตัว A หก เยอะนะครับ และนี่ก็จะเป็น ยู ไอ ของหน้า Home ที่แตกต่างกันนะครับ ของอันบนนะครับเป็น Gimbal N หก ข้างล่างเป็น Gimbal A หก นะครับ ซึ่ง A หก จะมาด้วยหน้าจอเดิมนะครับที่เป็น Android สิบเอ็ด ส่วนข้างบนนะครับจะเป็นของ WhaleOS แล้วที่เป็น Android สิบสาม เราจะเห็นว่าระบบ WhaleOS นะครับค่อนข้างจะตอบสนองได้ฉับไวกว่ามากนะครับ แล้วก็มีความลื่นไหลด้วยนะครับ อย่างที่สองนะครับรุ่น N หก ตัวนี้รองรับความสว่างอยู่ที่ ห้าร้อย ANSI Lumens ซึ่งสว่างกว่า A หก อยู่นิดหน่อยนะครับ ของ A หก รองรับอยู่ที่ สี่ร้อย ANSI Lumen ตอนนี้เปรียบเทียบภาพให้ดูนะครับ รุ่น N หก ภาพจะอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็ A หก ภาพจะอยู่ด้านล่างนะครับ เราจะเห็นโทนภาพแล้วก็เนี่ยความสดใสของสีขาวนะครับ ตัวนี้จะสว่างมากกว่าแบบค่อนข้างจะเห็นได้ชัดอยู่ สังเกตดูสีส้มนะครับ โทนสีแล้วก็ตรงนี้นะครับเนี่ยเราเห็นทุกทุกโทนสีเลยเห็นไหมครับว่าภาพเนี่ยของ N หก เนี่ยเขาถูกอัปเกรดมาได้ดีกว่านะครับทำให้ความสดใสของสีต่างๆนะครับก็ชัดเจนกว่านะครับพอมาเปรียบเทียบอย่างนี้เราก็เห็นชัดเลยจริงๆ A หก เนี่ยมันชัดมากแล้วนะครับแต่ N หก ตัวนี้มันออกมาใหม่และเหนือกว่านะครับอย่างที่ สาม ตัวนี้รองรับ Netflix ระดับ แอล หนึ่ง นะครับซึ่ง แอล หนึ่ง เป็นระดับที่สามารถแสดงภาพได้ถึง Full เอช ดี หรือ โฟร์ เค เลยนะครับและยังได้ลิขสิทธิ์แท้จากทาง Netflix ด้วยนะครับในการรองรับการดูคอนเทนต์ต่างๆ และการใช้รีโมทบังคับนะครับจะไม่เหมือนกับตัว A หก A หก ตัวนี้เวลาดูนะครับความละเอียดจะไม่ได้ชัดมากเป็น standard หรือเต็มที่ก็คือ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี และตัวนี้คนที่เคยใช้นะครับจะทราบว่าไม่สามารถใช้รีโมทได้มันต้องใช้กดโหมดเมาส์นะครับซึ่งมันยุ่งยากตัวนี้ก็จะตอบโจทย์กว่านะครับถ้าเป็นแอป Netflix นี่เขารองรับจัดเต็มมาให้เลยเป็นลิขสิทธิ์แท้นะครับส่วนอย่างที่ สี่ ที่เหนือกว่านะครับของ A หก นะครับจะอยู่ทางด้านนี้นะครับเราจะเห็นว่าไม่เหมือนกันนะครับของ A หก จะเป็นรีโมทธรรมดาเหมือนที่เราใช้ทั่วๆไปนะครับส่วน N หก นะครับเขาจะมีคีย์ลัดมาให้ด้วยนะครับในการเข้า Netflix YouTube Disney Hotstar ข้างล่างให้นะครับแล้วก็ตัวด้านบนที่เขาเพิ่มมาจะเป็น Google Assistant นะครับสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับมันทำให้เวลาที่เราสะดวกในการกดเปิดแอปนะครับเราใช้คำสั่งเสียงได้นะครับแล้วก็การค้นหาคลิปใน YouTube นะครับเรากดค้างและใช้คำสั่งเสียงได้เลยนะโดยที่เราไม่ต้องกดพิมพ์ที่แป้นคีย์บอร์ดทีละตัวเหมือน A หก ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูการรับคำสั่งด้วยเสียงตรงนี้บ้างนะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับก็คือเรากดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับเนี่ยมันจะมีไฟสีเขียวอย่างนี้ขึ้นนะครับแล้วเดี๋ยวเครื่องเขาจะรับคำสั่งได้ เปิด Netflix อันนี้จากที่ผมพูดไปนะครับ Netflix ก็จะถูกเปิดขึ้นมาแบบนี้เลย นอกจากเราใช้คำสั่งเสียงในการเปิดแอปได้แล้วนะครับ เราสามารถใช้คำสั่งเสียงในการค้นหาต่างๆก็ได้ สนใจบ้านเดี่ยวช่วยแนะนำหน่อย
คุณสนใจบ้านเดี่ยวในพื้นที่ไหนครับ เพื่อให้สามารถแนะนำได้ตรงตามความต้องการมากขึ้น
อันนี้ก็จะเป็นในเบื้องต้นนะครับที่ผมสามารถใช้ Google Assistant คุยกับตัว เอ ไอ ได้ แล้วก็อย่างในแอป YouTube นะครับ ถ้าเราจะกดค้นหาและใช้คำสั่งเสียงนะครับ ให้มาที่ตรงปุ่มไมค์ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดโอเคไปทีหนึ่งนะครับ ให้มันเป็นสีแดงแล้วก็กดพูดได้เลยนะครับ เพลงคาราโอเกะ นี่นะครับ เขาก็จะขึ้นเพลงคาราโอเกะมาให้เราเลือกได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการง่ายๆนะครับ ที่เพิ่มมาในเจ้า Gimbal N หก นะครับ และนี่ก็จะเป็นการรีวิว Projector เอ็น หก ทั้งหมดนะครับที่สรุปมาให้นะครับหลักๆนะครับเขามีความสว่างมากกว่า A หก ตัวนี้มาพร้อมกับระบบ Android สิบสาม WhaleOS นะครับแล้วก็รีโมทสั่งงานด้วยเสียงได้ และตัวนี้ยังได้รับลิขสิทธิ์แท้จาก Netflix นะครับรองรับดันใช้งานได้ถึงความละเอียด Full เอช ดี หรือ โฟร์ เค ได้เลย และถ้าใครสนใจนะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน Mister Projector แล้วนะครับก็จะแถมม่านจอเพิ่มแสงขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้ว แล้วก็ขาตั้งไปให้ฟรีนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปรีวิวคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ